ถ้ามึงมั่นใจว่าการไหว้แล้วทำให้ชีวิตมึงดีขึ้น มึงย้อนกลับไปดูมีอะไรบ้างที่ดีขึ้น มึงตอบได้หรือยัง นอกจากคำว่าเสียตังค์ มึงเคยทำรายรับรายจ่ายบ้างไหม บัญชีที่มึงไหว้หมดเงินหมดทองกับการไหว้ไปในแต่ละปี มันทำให้มึงได้เงินได้ทองจากการไหว้กลับมายังไงบ้าง มันทำให้ชีวิตมึงเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง มันทำให้สันดานมึงดีขึ้นกว่าเดิมยังไงได้บ้าง กูเห็นคนไหว้ก็ยังครอบครัวแตกสลายขาด ยังมีการหย่าร้างกัน ยังมีการทะเลาะเบาะแว้งกัน ยังมีการฉ้อโกงกัน ยังมีการลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดโกหกดื่มสุรา กูเห็นก็ยังมีการทำความเลวความชั่วอย่างเดิมอยู่ไม่ใช่เหรอ แล้วไหนล่ะว่ามันดีกว่าเดิม ดียังไงล่ะตอบมาสิ จงมีธรรมเป็นประทีปมีธรรมเป็นสรณะ มีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่ พระพุทธเจ้าสอนให้พึ่งตนพึ่งธรรม เอาธรรมะพุทธเจ้ามาปฏิบัติตาม แล้วแก้ไขสันดานของตนตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า มีหลักเกณฑ์หลักการที่เรียกว่ากุศลกรรม10มีกายสุจริตวาจาสุจริตใจสุจริต ละเว้นจากการฆ่าสัตว์ละเว้นจากการลักทรัพย์ละเว้นจากการประพฤติผิดในกามละเว้นจากการพูดโกหกละเว้นจากการยุยงให้ชาวบ้านเขาแตกกันละเว้นจากการพูดคำหยาบละเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ ละเว้นจากการโลภเพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นละเว้นจากการที่มีความพยาบาทมาดร้ายต่อบุคคลอื่นละเว้นจากความเห็นผิดจากหลักสัจจะความจริงของโลก นี่ต่างหากที่ทำให้ชีวิตมึงเจริญนี่ต่างหากที่ทำให้ชีวิตมึงดีนี่ต่างหากที่ทำให้ชีวิตมึงประสบความสำเร็จคือกายสุจริตวาจาสุจริตใจสุจริตนี่ต่างหากที่ทำให้ชีวิตมึงเปลี่ยนเขาไหว้แล้วไม่ได้ร้องขอตามที่มึงพูดไงเบียร์แล้วเงินเขามึงแน่ใจเหรออีสำอาง มึงแน่ใจเหรอ ว่าเวลามึงไหว้มึงไม่ขอคำว่ารวยมึงอย่าตอแหลกูนะอีสำอางกูว่าหน้าตามึงเนี่ยไม่ได้เหมาะกับชื่อเท่าไหร่นะสภาพไม่ได้ดูสำอางเลยนะกูว่าน่าจะดูว่าสำออยมากกว่าไม่น่าสำอางน่าจะชื่อสำออยกูเปลี่ยนชื่อให้ใหม่ มาดูสำออยเหลือเกินดูเรียกร้องหาความสนใจจากชาวบ้านเหลือเกิน โคตรพ่อโคตรแม่ใครที่ไหนสอนว่าถ้าไหว้ตรุษจีนแล้วจะไม่มีการเลิกลาจากกันเอาแล้วมึงไหว้ทำไมอ่ะ ตอบกูหน่อยมึงไหว้ทำไมถ้างั้นอ่ะถ้าไหว้แล้วไม่มีอะไรดีขึ้นมึงตอบกูหน่อยไหว้ทำไมเอาตอบ ถ้าไหว้แล้วชีวิตมึงดีไม่ได้ถ้าไหว้แล้วครอบครัวมึงดีขึ้นไม่ได้ถ้าไหว้แล้วมึงเลิกลาจากการหย่าร้างไม่ได้ถ้าไหว้แล้วมึงเปลี่ยนแปลงสันดานตัวเองไม่ได้ไหว้ทำไมตอบกูหน่อยเอาตอบมึงไหว้ไปเพื่ออะไรเสียเงินเสียทองตั้งเยอะตั้งแยะมึงไหว้ทำไมตอบ เอาตอบกูอยากรู้คำตอบมึงงั้นมึงจะไหว้เพื่ออะไรตอบกูหน่อยกูขอเหตุผลในการไหว้มึงไปเสียเงินเสียทองตั้งเยอะแยะมากมายไหว้ทำไมถ้าไม่เพื่อรวย ไม่เพื่อประสบความสำเร็จ ไม่เพื่อได้เงินได้ทอง ไม่เพื่อความร่ำรวยความเฮง ไม่เพื่อการประกอบธุรกิจที่เจริญรุ่งเรือง อ่ะแล้วไหว้ทำไมตอบกูหน่อย กูอยากรู้ไหว้ทำไมถ้าไม่ใช่เพื่อสิ่งนี้ ตอบ อีสำอางตอบกูเดี๋ยวนี้ ตอบกูหน่อยกูอยากรู้เหตุผล4 โมงกว่าแล้ว เดี๋ยวกูจะยุติ กูยอมไม่ไปแบบกูยอมไม่มีใครไหมตอบไป อยากขึ้นไมค์ไหมล่ะเดี๋ยวกูให้ขึ้น เอาไหม ก็ไหว้แล้วพวกกูสบายใจแล้วมันเป็นเงินของพวกกูไม่ได้ไปขอเงินมึงมาไหว้นะไอเบียร์แล้วกูห้ามมึงไหว้เหรอ กูห้ามมึงได้เหรอเงินอยู่ในใครอยู่ในบัญชีมึงเงินใครเงินมึงใครเป็นคนหามามึงหามาเกี่ยวอะไรกูไหมไม่เกี่ยวอะไรกับกูกูห้ามมึงไหว้ไหมกูไม่ได้ห้ามมึงไหว้ แล้วมันหนักกระบาลอะไรมึง ตอบ มึงไหว้แล้วมึงสบายใจถ้ามึงมั่นใจมึงสบายใจแล้วเกี่ยวอะไรกู แล้วกูจะพูดกูพูดแล้วกูสบายใจหนักอะไรกระบาลมึงตอบกูมา การที่กูพูดหนักอะไรกระบาลมึงตรงไหนในเมื่อมึงบอกว่าเงินมึงทำแล้วมึงสบายใจหนักอะไรกับกูแล้วกูพูดแล้วกูสบายใจหนักอะไรกับบาลมึงตอบกู ตอบให้ได้กูใช้คำพูดที่มึงพูดย้อนกลับไปหามึงในเมื่อมึงไหว้แล้วสบายใจกูพูดแล้วกูสบายใจทำไมกูจะพูดไม่ได้ อ้าวตอบ ทำไมกูถึงพูดไม่ได้ ในเมื่อมึงบอกว่าเงินมึงมึงไหว้แล้วสบายใจมึงไม่ได้กูมาแล้วมึงไม่ได้เอาเงินกูไปใช่กูไม่ได้แล้วกูไม่ได้ห้ามมึงงั้นมึงตอบกูได้ว่าทำไมกูไม่มีสิทธิ์พูด เอาตอบ ก็ถามย้อนอาจารย์นั่นแหละเมื่ออาจารย์บอกว่าไหว้แล้วไม่เห็นจะดีขึ้นไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นผมก็ถามอาจารย์กลับว่าผมไหว้แล้วมันหนักกระบาลอะไรอาจารย์ก็กูถามมึงนี่ไงว่าแล้วมึงได้อะไรถ้าไม่ได้มันก็ไม่หนักอะไรกระบาลมึงก็ไม่ได้หนักอะไรกระบาลกูและคำถามการที่กูพูดแบบนี้ว่าได้อะไรแล้วมันหนักกระบาลส่วนไหนของมึง อ่ะตอบกูสิ ในเมื่อมึงย้อนกลับกูกูก็ย้อนกลับมึงเหมือนกันเอาสิ กูถามมึงมึงตอบไม่ได้มึงตอบได้แค่ว่าความสบายใจแล้วมึงบอกว่ามึงสบายใจหนักอะไรกระบาลกูงั้นกูถามมึงการที่กูตั้งคำถามกับมึงกูหนักกระบาลอะไรมึงอ่ะตอบ กูจะดูที่มึงจะตอบยังไงต่อไป การที่กูพูดว่ามึงได้อะไรหนักกระบาลส่วนไหนมึง ตอบ หนักส่วนไหน ในเมื่อมึงไหว้ได้ มึงก็ไหว้ไปสิกูก็ไม่ได้ว่าอะไรกูก็พูดได้ในเมื่อมึงบอกเงินมึงใช่นี่ก็ปากกู มึงบอกความสบายใจมึงใช่นี่ก็ความสบายใจกูทำไมล่ะ แล้วกูถามว่าทำไมกูจะไม่มีสิทธิ์ไหว้เอาแล้วกูไปบังคับมึงตอนไหนว่าห้ามไหว้ มึงมีสิทธิ์ในการไหว้และทุกคนมีสิทธิ์ในการไหว้กูห้ามคำไหนที่กูห้ามมึงไหว้ แล้วการที่กูพูดก่อนหน้านี้กูกำลังพูดมึงไปไหว้ทำไมไม่ได้อะไรกูถามมึงเหรอ กูเอ่ยชื่อไหมอีสำอางมึงไปไหว้ทำไมเลิกไหว้มึงอย่าไปไหว้มึงไม่ควรไหว้กูขอสั่งมึงด้วยอำนาจของกูห้ามไหว้ กูสั่งมึงด้วยอำนาจของกลุ่มคนตื่นธรรมจงยุติการไหว้นี้เดี๋ยวนี้ไม่งั้นกูจะฟ้องร้องมึง มีคำไหนกูพูดคำนี้บ้างเปล่าแต่คนเดือดร้อนคือใครมึงกูเอ่ยชื่อไหมไม่ กูด่ามึงไหมไม่กูรู้จักมึงไหมไม่กูเคยเห็นมึงไหมไม่กูรู้จักโคตรพ่อโคตรแม่มึงไหมไม่แม้แต่ตัวมึงกูก็ไม่รู้จักคำถามคือมึงดิ้นอะไร เอาตอบกูหน่อยมึงดิ้นอะไรในเมื่อกูไม่ได้คุยกับมึง เอาตอบหน่อยมึงดิ้นอะไรกูพูดกับมึงหรือเปล่าเปล่ากูด่ามึงไหมเปล่ากูพูดถึงมึงไหมเปล่ามึงดิ้นอะไร เอาตอบสิ เอากูจะคุยกับมึงนี่แหละ หรือไม่ในเมื่ออาจารย์ก็ไม่หนักกบาลผมก็ไม่หนักกบาลอาจารย์หรือจะให้หนักกบาลทั้งคู่ ถือก็หนักวางก็เบาใช่ไหมครับอาจารย์ก็นั่นน่ะสิแล้วทำไมมึงไม่วางอ่ะ กูไม่ได้ถืออะไรเลยเพราะกูไม่ได้ไหว้แบบมึงมึงน่ะถือทุกเรื่องเลยถือว่าต้องไหว้แบบนั้นถือว่าเป็นเงินของมึงถือว่าเป็นความสบายใจของมึงจากการไหว้ไหว้แล้วไม่ได้อะไรไหว้แต่ความไหว้แล้วได้แต่ความสบายใจคนที่หนักไม่ใช่กูคือมึงเพราะมึงถือทุกเรื่องเลยกูอ่ะไม่ได้ถืออะไรเลยกูไม่ไหว้กูไม่เชื่อกูไม่ทำกูไม่เสียตังค์กูสบายใจโดยไม่เสียตังค์แม้แต่บาทเดียวคนที่ถือไม่ใช่กูแต่คือมึง ดังนั้นคนที่ควรจะบอกคือมึงต้องบอกตัวเองว่าเฮ้ย การที่มึงเสียเงินเสียทองแล้วได้ความสบายใจไปเพียงเล็กน้อยแต่มึงเสียเงินหนักมากคนที่หนักคือมึงนะไม่ใช่กูเพราะกูไม่ได้เสียเงินเลยแม้แต่บาทเดียว คนที่เบาเนี่ยคือกูเพราะเงินในกระเป๋ากูเนี่ยอยู่ครบทุกบาททุกสตางค์ แต่คนที่เงินในกระเป๋าไม่ครบคือมึง คนที่หนักคือมึง เข้าใจหรือเปล่าดังนั้นคนที่ควรวางคือมึงไม่ใช่กู กูงงอ่ะดิ้นอะไรอ่ะใช่เงินมึงทุกอย่างถูกต้องเลยเงินมึงความเชื่อมึงสันดานมึงทุกอย่างคือมึงแล้วด่ากูเพื่อ อากูถามทุกคนที่ด่ากูนะที่ด่ากูว่าล้มล้างประเพณีล้มล้างการไหว้การบูชาเป็นความเชื่อเขาเป็นศรัทธาเขา กูด่าใคร หาตัวมาให้กูหน่อยกูด่าใครหามา แต่มึงน่ะด่ากูโดยตรงเลย ใช่หรือเปล่าใช่กูไม่ได้ด่าใครเลยกูแค่พูดตามความเป็นจริง ไม่มีการพาดพิงถึงตัวบุคคลแต่มึงน่ะด่ากูตรงๆเลย ใช่หรือเปล่า อ้าวมึงหามาสิกูด่าใครสักคนหนึ่งที่เป็นตัวบุคคลชัดเจนหามาให้กูหน่อยว่ากูด่าใครไม่มี กูแค่พูดแค่สอนไปตามหลักเหตุผลตามความเป็นจริง แต่มึงน่ะด่ากูเลยนะ ใช่หรือเปล่า แล้วมึงหาว่ากูด่ามึงก่อนกูด่าใครกูด่ามึงตอนไหนกูไม่เคยรู้จักมึงด้วยซ้ำคนต่างๆนานาเอากูไปด่าเอากูไปด่าเล่นพ่อล่อแม่แขวนกูประจานกู กูด่าใคร ไม่ด่าใครเลยแต่คนที่ด่ากูอ่ะด่าชี้ประเด็นมาที่กูเลยนะ คำถามคือหาตัวมาให้กูหน่อยว่ากูด่าใครอยู่ไม่มี นั่นสิกูก็งง เหนื่อยยังครับอาจารย์พอแล้วขี้เกียจทะเลาะกับอาจารย์อ๋อกูด่าได้ทั้งวันแล้วกูไม่มีคำว่าเหนื่อยหรอกกูสามารถทะเลาะกับมึงได้แต่เช้ายันเย็นเพราะกูเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญและชำนาญการในการด่า มึงไม่รู้จักกูเหรอกูโด่งดังทุกวันนี้แล้วกูมีคนติดตามได้เยอะขนาดนี้จากการด่า กูบริโภคคำด่าเป็นอาจินเลยนะ ดังนั้นการที่กูด่าไม่มีคำว่าเหนื่อยกูยิ่งด่ายิ่งมีพละกำลังเวลากูไม่ด่านี่กูจะเศร้าสร้อยเหงาหงอยมากเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องถามกูว่ากูเหนื่อยไหมมึงน่ะเหนื่อยไหมคำถาม สิ่งที่มึงทำอยู่ทุกวันเนี่ยเหนื่อยไหมสิ่งที่มึงตามด่ากูทุกวันเนี่ยเหนื่อยไหมสิ่งที่ตามจองล้างจองผลาญไม่เห็นด้วยกับกูขัดแย้งขัดขาแล้วโจมตีกูใส่ร้ายกูป้ายสีกูทุกวันเนี่ยมึงเหนื่อยไหม สิ่งที่ต้องย้อนกลับไปถามคือตัวมึงเองอ่ะเหนื่อยหรือเปล่ากูไม่เหนื่อยถ้ากูเหนื่อยกูไม่นั่งพูดขนาดนี้ เสียเวลาคนอื่นก็จะฟังทำให้ดีนะครับไม่ใช่ทำล้ำเส้นชาวบ้านกูไม่เคยล้ำเส้นใครกูล้ำเส้นใครกูล้ำเส้นยังไงพูดหน่อย กูล้ำเส้นยังไงพูดหน่อย ไม่จบใช่ไหมงั้นโต้กันต่อกูล้ำเส้นยังไงพูดมา อะไรที่เรียกว่าล้ำเส้นพูด มาไปล้ำเส้นชาวบ้านเขาไปโดยไม่มีสาเหตุในขณะที่เขากำลังกินหมูกินไก่กันแล้ว กูล้ำเส้นยังไงพูดมาอะไรที่เรียกว่าล้ำเส้นตรงไหนที่เรียกว่าล้ำเส้นคำไหนที่เรียกว่าล้ำเส้นพูด ยกสองเริ่ม คำไหนที่กูสอนล้ำเส้น พูด แล้วสิ่งไหนที่กูพูดพระพุทธเจ้าไม่เคยพูดมาก่อนพูด ยกสองมาพูดตอนไหนครับว่าด่าอาจารย์ก่อนเดี๋ยวมึงย้อนกลับไปอ่านสิ่งที่มึงพิมพ์กูสิ มึงดูสิแต่ละคำที่มึงสำลอกออกมาน่ะด่ากูหรือเปล่า ย้อนกลับไปดูหน่อยที่มึงพิมพ์มาน่ะด่ากูกี่คำเลื่อนขึ้นไปดูสิ ลืมคำพูดตัวเองหมดแล้วเหรอ ฮะย้อนกลับไปดูซิมึงด่าอะไรกูบ้าง ตั้งแต่คำแรกขึ้นมาเนี่ยที่มึงพูดขึ้นมาเนี่ย ย้อนกลับไปดูหน่อย ไม่ด่ากูเลยเบียร์มึงเหมือนคนบ้ากฎหมาย ไม่รู้จักคำว่าสังคมปกครอง ไม่ด่ากูเลยเหมือนคนบ้ากฎหมาย ไม่ด่าเลย ในนี้พ่อแม่ไม่บอกบ้างหรือว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน จานไหนๆก็ไร้สาระหาแดกกับคนหัวอ่อนไม่ด่ากูเลยหาแดกกับคนหัวอ่อน ไม่ด่าเลย หาแดกด่ากูว่าเป็นคนหาแดกกับคนหัวอ่อนไม่ด่าเลยนี่คือคำชม โอ้ตบมือขอบคุณนะอุตส่าห์ชมกูให้รางวัลหน่อยให้อะไรดีล่ะ นี่แล้วกัน นี่มีคนก็ให้กูมา กูยืนอยู่กระโถนวางอยู่ข้างให้เป็นรางวัลหนึ่งอันนี่คือคำชม หาแดกกับคนหัวอ่อน นี่เขาชมกูนะเนี่ย มหัศจรรย์ไทยแลนด์มาก กูจะได้จำไว้ว่าแบบนี้เป็นคำชมเพราะฉะนั้นสิ่งที่กูพูดมานี่ไพเราะหมดเลยนะ ถ้ามันบอกว่ามันไม่ได้ด่ากูแสดงว่าสิ่งที่กูพูดมาตั้งแต่ต้นยันจบนี่ไพเราะในเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดเลยนะ นี่คือชมนะ สิ่งที่กูพูดไปเนี่ยไพเราะหมดทุกอย่างเลย มันใช้คำด่ากับกูว่ากูหาแดกกับคนหัวอ่อนนี่ไม่ใช่คำด่านะนี่คือคำชม กูจะได้จำไว้ กูชอบเวลามีคนแบบนี้เข้ามากูชอบชอบกูสนุก กูสนุกสนุกเหมือนเป็นแบบช่วงเวลาของการผ่อนคลาย ถ้ากูป่วยอยู่นะกูจะหายป่วยทันทีเลยกูชอบมากนี่กูมีพละกำลังไงนะกูพูดต่ออีก3 ชั่วโมงได้เลยเนี่ยถ้าเจอแบบนี้นะโอ้กูสนุกมาก หลังๆมานี่เวลากูตอบอะไรยืดยาวนี่กูรู้สึกเหนื่อยล้าสอนนี่คือแบบเหนื่อยล้ามาก แต่เวลาโต้วาทะนี่โอ้ยกูนี่แบบขึงขังเลยขึ้นเลยแบบโอ้ยสนุก ชอบมาก กูไม่เคยกลัวทัวร์กูจำมึงจำไว้กูไม่เคยกลัวแม้แต่ความตายกูยังไม่กลัวเลยนับภาษาอะไรกับทัวร์ คนกลัวตายเท่านั้นแหละไม่กล้าพูดกูไม่กลัวตายกูเลยกล้าพูด คนไม่พูดเพราะกลัวตาย กับอีกคนหนึ่งที่เขาไม่พูดอีกอย่างหนึ่งคืออะไรเขาเมตตาสงสาร ไม่อยากไปเถียงด้วย บวกกับเขาเหนื่อยเขาไม่ไหวโต้ แต่กูไหวไงกูสู้ตายกูด่าช่ำ กูไม่กลัวแล้วนั่นน่ะ กูว่างงตักกะคนที่ชอบพูดกับกูด่ากูอะความเชื่อเขาเงินเขามึงไปยุ่งอะไรอะกูไม่เคยยุ่งกับพวกมึงเลย พวกมึงฟังกูนิดนึงนะ ฟังปากกูดูหน้ากูนะ คนที่ชอบเอากูไปด่าว่าความเชื่อเขาเงินเขาเงินในกระเป๋าเขามึงไปยุ่งอะไรกับเขากูไม่เคยยุ่งกับมึงเลย มึงที่ไหว้กูยังไม่รู้จักเลยว่ามึงคือใคร กูยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามึงไหว้อะไรบูชาอะไร แล้วมึงจะมาหาว่ากูไปยุ่งกับมึงได้ยังไงกูแค่พูดไปตามเหตุตามผล แต่มึงนั่นแหละที่มายุ่งกับกูโดยตรงเลย มึงน่ะมายุ่งอะไรกับการสอนของกู มึงนั่นแหละมายุ่งอะไรกับการที่กูกำลังบอกความจริงกับคน มึงนั่นแหละมายุ่งอะไรกับกูกับการที่กูกำลังดึงคนออกจากความเชื่อผิดความเห็นผิดมึงนั่นแหละมายุ่งอะไรกับกู ดังนั้นคนที่ยุ่งไม่ใช่กูไปยุ่งกับมึงแต่มึงนั่นแหละมายุ่งกับกู ตายแล้ว ดีแล้วล่ะที่กูจะตั้งด้อมทุยอะนะ เหมาะสมมากเลย เหมาะมากเหมาะเหม็งเหมาะจริงๆด้อมทุยเหมาะสุดๆวันนี้ทุ่มหนึ่งเจอกันนะใครอยากจะขึ้นมาฟาดกับกูมาเลยวันนี้กูพร้อม เดี๋ยวกูไปรดน้ำต้นไม้ก่อนเดี๋ยวต้นไม้กูเหี่ยวกูแห้ง ตอนเนี้ยกูไม่ต้องรดน้ำต้นไม้ตัวเองเลยตอนนี้กูกำลังฟูกำลังแบบโอ้โหเจริญกำลังมีพลังอำนาจเลยเนี่ยตอนเนี้ย ใจกูฟูมากกำลังมีกำลังพละกำลังกูมาเต็ม แต่ต้นไม้กูนี่เหี่ยวแห้งแล้วเพราะไม่มีน้ำเดี๋ยวกูต้องไปรดน้ำต้นไม้ก่อน การที่เราเป็นหนี้ มาเดี๋ยวมียกอีกยกหนึ่งอีกการที่เราเป็นหนี้จนเป็นบุคคลล้มละลาย โทษเทพไม่ได้หรอกต้องโทษสันดานใจร้อนถูกต้อง ถูกต้องเลยต้องโทษสันดานตัวเองการที่กูล้มละลายกูไม่เคยโทษใครกูไม่เคยโทษเทพเทวาเพราะอะไรเพราะเทพเทวาช่วยอะไรกูไม่ได้การที่กูล้มละลายเป็นจากตัวกูเองล้วนๆสันดานตัวกูเองล้วนๆกูยอมรับตัวเองตลอดเวลา กูไม่เคยโทษเทพเทวาเพราะเทพเทวาช่วยอะไรในชีวิตกูและมึงไม่ได้เลยแม้แต่ประการเดียวนั่นแหละยิ่งเป็นการการันตีชัดเจนว่าเทพเทวาช่วยมึงไม่ได้ช่วยกูไม่ได้ช่วยใครในโลกนี้ไม่ได้เพราะทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็นไปตามสันดานการกระทำของตัวมึงเองทั้งสิ้นยิ่งเป็นตัวการันตีคำที่กูพูดได้อย่างชัดเจนว่ามึงไม่จำเป็นต้องไหว้เทพเทวาขอบคุณนะที่ช่วยตอกย้ำและการันตี ขอบคุณตัวกูด้วยที่กูล้มละลายแสดงให้เห็นได้อย่างชัดเจนว่าเทพเทวาช่วยหาอะไรไม่ได้เลย สันดานมึงเท่านั้นที่ช่วยตัวมึงเองได้ มึงล้มละลายกูล้มละลายวันหนึ่งกูก็ช่วยตัวเองให้พ้นจากการล้มละลายได้ด้วยสันดานตัวกูเองจากสันดานกูเคยทำให้ตัวกูเองล้มละลายแล้ววันนี้กูทำสันดานใหม่เอาสันดานตัวใหม่ช่วยตัวให้กูพ้นจากการล้มละลายได้นี่แหละสันดานล้วนๆไม่เกี่ยวกับเทพเทวาโอ้โหชัดเจนตบมือ ยืนยันได้ชัดเจนเลย กูก็ไม่ได้ด่ามึงกูพูดคำที่มึงพูดมาไงกูรับรองมึงเลยเนี่ย ว่าสิ่งที่มึงพูดมาเนี่ยชัดเจนมาก ขอบคุณมากนี่กูกำลังชมมึงไม่ได้ด่ามึง มันอาจจะดูเหมือนด่าหน่อยๆแต่กูกำลังพูดถึงตัวเองสิ่งที่มึงพูดมาถูกต้องว่าไม่เกี่ยวกับเทพเทวามันยิ่งการันตีชัดเจนว่าสิ่งที่กูทำมาถูกต้อง สิ่งที่กูสอนมาถูกต้อง สิ่งที่กูพูดอยู่ทุกอย่างถูกต้อง ยิ่งยืนยันการันตีชัดเจน 100% เข้าใจหรือยังนี่ ขอบคุณมากเลยที่พูดประโยคนี้มา ผมไม่ได้หมายถึงนะคุณเบียร์นะครับผมหมายถึงคนเป็นหนี้เป็นสินแหม มึงรู้อยู่แก่ใจ มึงอย่ามาเบี่ยง มึงใช้คำว่าคุณเบียร์กูก็รู้แล้ว ถ้ามึงอยู่กลุ่มเดียวกับกูมึงจะเรียกกูว่าอาจารย์นี่มึงใช้คำว่าคุณเบียร์กูก็รู้แล้ว แหมแล้วคุณเบียร์แล้วเข้าใจยกตัวอย่างคำว่าล้มละลายด้วยนะ ไม่ใช้คำว่าคนเป็นหนี้ใช้คำว่าล้มละลายไม่ใช่กูหรอกไม่ใช่กู มึงไม่ได้พูดถึงกูมึงพูดถึงคนเป็นหนี้ ไม่ใช่กูเลยแหม คงไม่ใช่แหละ มันแล้วแต่คนนะครับอันนี้เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลเราไม่ควรไปก้าวก่ายความคิดของแต่ละบุคคลนะครับใช่แล้วมึงก็ไม่ควรมาก้าวก่ายความคิดกูด้วย คือพวกมึงเวลาด่ากูอ่ะพวกมึงก็เขวี้ยงงูไม่พ้นคอ มึงด่ากูว่ากูล้ำเส้นล่วงเกินต่อประเพณีมึงก็ล้ำเส้นต่อความคิดกูเหมือนกันกูมีสิทธิ์จะคิดกูมีสิทธิ์จะพูด ใช่เปล่า มึงด่ากูว่ากูล้ำเส้นมึงก็ล้ำเส้น ใช่เปล่า ใช่ไหม ใช่ กูงงอ่ะสุดท้ายพวกมันก็เขวี้ยงงูไม่พ้นคอมันด่าว่ากูไปยุ่งเกี่ยวความเชื่อคนอื่นเขาทำไมแล้วมึงมายุ่งเกี่ยวความเชื่อกูทำไมอ่ะ ใช่ป่ะใช่ โดนไปอีกดอก มึงไม่ชอบมึงก็อยู่เฉยๆมาด่ากูเพื่อ ถ้าอย่างนั้นกูด่ามึงก็ด่าได้เหมือนกันนะเพราะมึงด่ากูมึงบอกว่ากูล้ำเส้นมึงก็ล้ำเส้นความเชื่อกูอันนี้มันเป็นความเชื่อกูไง ทำไมกูไม่มีสิทธิ์เชื่อเหรอแล้วกูไม่มีสิทธิ์พูดเหรอขนาดมึงยังมีสิทธิ์พูดเลยทำไมกูมีสิทธิ์พูดบ้างไม่ได้อ่ะ แปลกว่ะกูแปลกมากกูมหัศจรรย์มาก ต่อปากต่อคำเก่งอ่ะกูก็ต้องต่อปากต่อคำเก่งสิไม่งั้นกูจะเอามึงอยู่เหรอสันดานมึงก็ต่อปากต่อคำเก่งเพราะสันดานมึงมันชั่วช้าชั่วหยาบไง ดังนั้นกูจะเอาพวกมึงลงได้กูก็ต้องเก่งกว่ามึง ถ้ากูไม่เก่งกว่ามึงกูขึ้นมาสอนแบบนี้ไม่ได้คนเป็นหมื่นคนฟังกูอยู่ แค่มึงคนเดียวเข้ามากูต้องเหนือกว่ามึงถ้ากูไม่เหนือกว่ามึงกูจัดการพวกมึงไม่ได้ ดังนั้นถ้ากูต่อปากต่อคำไม่เก่งกูก็สอนแบบนี้ไม่ได้เหมือนกันกูต้องเหนือกว่ามึงเสมอ มึงอย่ามาเถียงกับกูเลยมึงเถียงไม่ทันกูหรอก ตอนนี้เรามีกองบุญ หนึ่งกองบุญคือกองบุญของการ ส่งพระไปงานธรรมไปธรรมญาตาไปเผยแผ่ ธรรมะพระธรรมคำสั่งสอนที่ประเทศอินเดีย จะส่งพระไปทั้งหมด70 รูป แม่ชีอีก4คนรวมเป็น74คนหรืออาจจะมากกว่านั้นนะ แล้วแต่จำนวนเงินที่เขาหาได้ก็คือตามจำนวนเงินที่เรารับบริจาค ต่อหนึ่งรูปเนี่ยใช้เงินประมาณ 25,000 กว่าขึ้นไปนะแต่เขาคำนวณไปที่ 25,000 อาจจะมากกว่านั้น ต่อหนึ่งรูป ดังนั้นเนี่ยเขาจะเริ่มเดินทางกันวันที่15 กุมภา 15 กุมภาใครต้องการร่วมบุญกองบุญนี้ธรรมญาตาให้โอนเงินเข้าบัญชีวัดได้เลยวัดไผ่งามให้เข้าไปที่ ID Line @ สาธุอาจารย์เป็นคนเปิดรับบริจาคเองแต่เอาเลขที่บัญชีของวัดเนี่ยมาใส่ไว้เข้าไปที่ ID Line @ สาธุ กลุ่ม Line ของเรา ID Line @ สาธุ A วงกลม SATU A วงกลม SATU ID Line @ สาธุ เข้าไปแล้วจะมีเมนูให้กดแล้วจะมีเลขที่บัญชีวัดขึ้นมาเป็นเลขที่บัญชีของวัดไผ่งาม เป็นบัญชีวัดโดยตรงนะเราสามารถโอนเข้าไปได้เลยตอนนี้เรารับบริจาคมาแล้ว 600,000 กว่าบาทแจ้งยอดให้ทราบเราจะรับบริจาคโดยประมาณ2 ล้านบาทตอนนี้ได้มาแล้ว 600,000 กว่าบาท ยังเหลืออีกเยอะช่วยกันทำตามเหตุตามปัจจัยตามกำลังทรัพย์ที่มีของตนอย่าให้เกิดการเบียดเบียนเดือดร้อนตนเองและผู้อื่นนะ15 กุมภาถึง15 มีนาส่งพระไป1 เดือนเต็มๆ ตั๋วเครื่องบินเนี่ยก็จะรวมตั๋วเครื่องบินไปกับ เราจะพระเนี่ยท่านจะเดินธรรมญาตาเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนเนี่ย จะไปที่ประสูติลุมพินีวันที่ตรัสรู้พุทธคยา นะที่แสดงปฐมเทศนา อันนี้จะเป็นธรรมเมกสถูป สารนาถนะที่สารนาถแล้วก็ปรินิพพานที่กุสินารา จะเดินทางไปในแต่ละที่เนี่ยเดินทางไปด้วยเท้า4สังเวชนียสถาน คือสถานที่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานและก็สถานที่ในการแสดงธรรม4สถานที่ประสูติตรัสรู้แสดงธรรมปรินิพพาน พระจะเดินทางไปในแต่ละจุดเมื่อไปถึงในแต่ละจุดจะแสดงธรรม ชาวอินเดียเนี่ยเขาจะเดินทางแล้วจะเดินตามกันเนี่ยเป็นหมื่นเป็นพันเป็นแสนคนเดินตามกันแล้วไปนั่งฟังธรรมกันเนี่ยเนืองแน่นมาก ถ้าอาจารย์ไปทันจะไปด้วย ถ้าไปทันนะจะไปด้วย แต่อาจจะไม่ได้ไปเดินร่วมกับเขานะคงไปอยู่ในกลุ่มก้อนไปอนุโมทนาไปแทรกตัวอยู่ในนั้นนะอาจจะได้ไปด้วย อยากจะไปเห็นบรรยากาศอยากจะไปดูบรรยากาศก็ขอให้อินทรีย์บารมีไปทันแต่อาจารย์ไปจ่ายเงินเองไม่เกี่ยวกับเงินบริจาคเงินบริจาคให้พระท่านไปอาจารย์ไปอาจารย์จ่ายด้วยตัวอาจารย์เอง ใครต้องการร่วมบุญในการเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนเริ่มต้นในการฟื้นฟูพระศาสนาให้กลับมาเจริญรุ่งเรืองในประเทศอินเดียอีกครั้งหนึ่งสามารถร่วมบุญได้ที่ ID Line @ สาธุ ID Line @ สาธุช่วยกันหนุนพระเดินทางไปเป็นพระธรรมทูตไปธรรมญาตราไปเผยแผ่พระศาสนาที่ประเทศอินเดียประเทศไทยเนี่ยช่วยกันเผยแผ่พระศาสนาเยอะแล้วมากมายมหาศาลแล้วช่วยเราก็ช่วยกันขวนขวายในการสอนต่อไปแต่ให้ไปเพิ่มที่ประเทศอินเดียรู้ไหมประเทศอินเดียเนี่ยคนนับถือศาสนาพุทธมากขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยนะ ตอนนี้นับถือมากขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยเพราะฉะนั้นช่วยกันเราส่งพระไปทำได้แค่ไหนเอาแค่นั้น ร่วมกันไปที่ ID Line @ สาธุเป็นบุญกองใหญ่เหมือนกันนะเขาจะเดินทางเราจะส่งพระไป70กว่ารูปเนี่ยจะเดินทางพาพระไปเนี่ย15 กุมภาถึง15 มีนา1เดือนเต็ม1เดือนเต็มๆใช้เมื่อเดินทางไปถึงอินเดียแล้วเนี่ย ในการเดินทางไปสังเวชนียสถานจะใช้การเดินทั้งหมด ใช้การเดินไปแต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละจุดแล้วก็ไปเผยแผ่พระศาสนาไปสอนธรรมะ จะมีล่ามแปลจะสอนเป็นภาษาอังกฤษจะสอนเป็นภาษาอินเดียเขาจะมีการทำกันหมดที่นั่น ร่วมบุญกันเนาะ ID Line @ สาธุ เข้าไปแล้วที่ ID Line ตามที่เขาปักหมุดไว้เลย ID Line @ สาธุ A วงกลม SATU ร่วมได้เลยร่วมได้เลยตามกำลังทรัพย์ของตนอย่าเบียดเบียนเดือดร้อนตนเองนะ อาจารย์สอนเสมอเวลาให้ทานสละจาคะละความตระหนี่ขี้เหนียวในใจโดยปราศจากมลทินอย่าหวังอยากได้สิ่งใดตอบแทนกลับคืนมาจึงจะมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่การทำนั้นต้องไม่เบียดเบียนเดือดร้อนแก่ตนเองและผู้อื่นนะ พอประมาณในการทำพอประมาณในการให้ อาจารย์ก็ทำเหมือนกันเบื้องต้นอาจารย์ทำไป 10,000 บาทแต่เดี๋ยวถ้าได้อะไรมาใหม่เดี๋ยวก็จะทำใส่เข้าไปอีก จะทำจนกว่ามันจะแตะถึง2 ล้านนี่แหละทำ2 ล้านเมื่อไหร่ตอนนี้เนี่ยอาจารย์ให้ทางวัดเนี่ยมอนิเตอร์ยอดตลอดเขาจะคอยอัปเดตบัญชี book bank เนี่ยตลอดเวลาอาจารย์จะไม่ให้เขาถอนออกเลยไม่ให้ถอนออกเลยจะให้เก็บไว้อย่างนั้นจนกว่าจะครบ2 ล้าน จะเก็บไว้อย่างนั้นจนกว่าจะครบ2 ล้านจะอัปเดตบัญชีสมุดบัญชีตลอดได้เงินเท่าไหร่ครบ2 ล้านปุ๊บปิดเลยไม่รับเพิ่ม หรือมันอาจจะเกินไปนิดหน่อยไม่เป็นไรแต่ได้แค่ไม่เกิน2 ล้านบวกลบนิดหน่อยแล้วตัดปลดตัดจบเลยเอาแค่พอประมาณเอาแค่ประมาณนี้จะได้เผื่อแผ่ไปทำอย่างอื่นต่อไปอาจารย์จะได้ไปสร้างบุญตัวอื่นต่อไปบุญนี้ก็จบแค่นี้เอาไม่เกินแค่นี้ก็ปิดจบไป ร่วมบุญได้ที่ ID Line @ สาธุนะ ตัวที่2ใครต้องการร่วมบุญกับอาจารย์ด้วยการเดินทางมาฝึกฝนอบรมในการฟังธรรมปฏิบัติสมถะวิปัสสนากับอาจารย์ที่บริษัทหมอเสงรังสิตปทุมธานีคลอง1ตรงข้ามกับม.ธรรมศาสตร์รังสิตเลย ใครต้องการมาให้ลงทะเบียนที่ ID Line @ สาธุเหมือนกันลงทะเบียนได้ที่ ID Line @ สาธุเหมือนกันแบบเดียวกันเป๊ะเลย ID Line @ สาธุ ID Line @ สาธุ ID Line @ สาธุนะ A วงกลม SATU ลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้เราจะฝึกปฏิบัติธรรมกันวันที่8ที่9กุมภาพันธ์วันที่8ที่9กุมภาพันธ์ ปีนี้ ฟรีทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ID Line เดียวกัน ID Line @ สาธุID Line @ สาธุอาจารย์เลี้ยงหมดทุกอย่าง เลี้ยงหมดทุกอย่างอาหารข้าวน้ำบริษัทหมอเสงเขาจาคะลงทานมาให้อาจารย์เนี่ยแค่เพิ่มเติมอาหารเล็กน้อยเข้าไปเท่านั้นเองแล้วก็ใครเดินทางมาจากต่างจังหวัดไกลๆ เดินทางมาจากต่างจังหวัดไกลๆนะ สามารถขอสำรองที่พักโรงแรมได้ ID Line @ สาธุเหมือนกันจ่ายค่าโรงแรมให้ฟรีทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น โรงแรมจะต้องนอนห้องละ4 คนมีที่นอนให้นอนคนละที่นอนเลยผ้าห่มผ้าขนหนูพร้อมหมด แต่ต้องแจ้งล่วงหน้า ลงทะเบียนแล้วแจ้งเลยว่ามาจากต่างจังหวัดไกลขอสำรองที่พักห้องนอน2 คืน วันคำว่า2 คืนคือต้องเดินทางมาก่อนวันปฏิบัติและวันปฏิบัติเช่นเราปฏิบัติวันที่8วันที่9ใช่ไหมให้ จองโรงแรมนอนวันที่8วันที่7ก่อนวันรุ่งขึ้นที่วันที่8จัดปฏิบัติวันที่8วันที่9ปฏิบัติวันที่8วันที่9ให้สำรองที่พักสมมติจะมา2 คืนเลยมาจากต่างจังหวัดไกลขอสำรองที่พักคือวันที่7กับสำรองที่พักคือวันที่8วันที่9จัดปฏิบัติเสร็จปุ๊บแยกย้ายกลับบ้านไม่ให้นอนโรงแรมแล้วให้นอนเฉพาะวันก่อนปฏิบัติเท่านั้น ใครจะมาวันเดียวก็ได้จะมา2 วันก็ได้ฟรีทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ฟรีหมดอาจารย์ออกให้หมดทุกอย่าง ดูแลให้หมดทุกประการ หน้าที่พวกมึงมาอย่างเดียว มาให้ได้มาฝึกปฏิบัติมาฝึกฝนอบรมตัวเองจัดให้ฟรีทุกอย่าง มึงไม่ต้องเสียตังค์สักบาทจิกกระบาลตัวเองมาลากตัวเองมา ถ้ามึงไม่มีปัญญาในการหารถลามาเองมึงไม่ต้องมานอนอยู่บ้าน ถ้ามึงจะมาขอค่ารถเพื่อที่จะมาร่วมปฏิบัติ ไม่มีปัญญาขวนขวายในการจะสละหาเหวอะไรเลยไม่ต้องมานอนอยู่บ้าน ไม่ต้องสารแนมา ไม่มีปัญญามาไม่ต้องมาข้าวก็ฟรีน้ำก็ฟรีที่พักก็ฟรี มึงยังจะมาเอาค่ารถไม่ต้องมานอนอยู่บ้าน นี่เหรอวะอาจารย์ใช่กูนี่แหละอาจารย์มึงจะทำไมล่ะ ทำไมล่ะอาจารย์ในทัศนคติมึงต้องเป็นยังไงเหรอเป็นนางฟ้านางสวรรค์ห่อเหินเดินอากาศลงมาเหรอหรือยังไง ฮะคำว่าอาจารย์ของมึงนี่ต้องหน้าตาผิวพรรณงามต้องพูดจาไพเราะเสนาะเพราะหู ต้องพูดจาเหมือนชาวนางฟ้าชาวนางสวรรค์เหรอหรือต้องพูดจาถูกใจมึงเท่านั้น ห้ามพูดจาผิดใจมึงเหรอ ฮะมึงมีปัญหากับอาจารย์อย่างกูมึงก็ไม่ต้องมานับถือกูเป็นอาจารย์สิ มึงก็แค่ไสหัวกระบาลออกไปมึงจะมานั่งหนักใจฟังกูพูดเพื่ออะไร ไม่พอใจก็เดินไสหัวไปสิกูขอให้มึงนั่งฟังกูเหรอ มึงนี่มึงอายุต่ำกว่า18ปีป่ะเนี่ย ฮะอายุมึงต่ำกว่า18ขวบป่ะเนี่ย ต้องหาคนนั่งเฝ้ามึงนะ มึงลองไปหาคนสักคนหนึ่งนะหาผู้ปกครองมึงอะมานั่งเฝ้าหามึงสักทีหนึ่ง และให้เขาคอยแนะนำบอกกล่าวมึงอันนี้ควรนะลูกอันนี้ไม่ควรนะอันนี้ควรฟังไม่ควรฟังนี่ฟังไม่ได้เลยเดินออกไปนะลูก มึงยังไม่บรรลุนิติภาวะเนาะ ถ้ายังไม่บรรลุอายุไม่เกิน18จริงๆไม่ควรเข้ามาในกลุ่มกูนะเพราะกลุ่มกูเนี่ยตั้งไว้ว่าอายุไม่เกิน18เข้าไม่ได้นะ แสดงว่ามึงล็อกโปรไฟล์มึงเนี่ยโกงอายุหรือเปล่านี่มึงโกหกตอแหลตั้งแต่การสมัคร ID ลา ID TikTok เลยเหรอเนี่ย สุดยอดเลยนะ ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านทุกคนที่มีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรมในวันนี้ขอให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาตามเหตุตามปัจจัยการกระทำของตนตั้งใจในการทำความเพียรละที่อกุศลเจริญกุศลมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมถึงที่สุดแล้วขอให้ทุกท่านทุกคนปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมจนได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันในปัจจุบันชาตินี้ให้ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเถิดสาธุอนุโมทนาทุกคนนะ